สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพามาดูการขยายพันธุ์สะเดาด้วยการเสียบข้างครับ สะเดานี้เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เสียบข้างง่ายตาม ที่ท่านเห็นเลยนะครับ เป็นต้นตอที่ ปลูกไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ปลูกเองนะครับ เพราะว่าเมล็ดของต้นสะเดานี่ มันเกิดเองครับ อายุได้ประมาณสัก ปีกว่านี่ครับ หรือประมาณ1ปีไม่เกินนี้ครับ เราก็สามารถที่จะใช้เสียบยอดสะเดาแบบนี้ได้แล้วนะครับ หรือว่าต้นจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยครับ เนี่ยยอดสะเดาที่ผมนำมาเสียบก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นต้นตอที่โตพอสมควรนะครับ ผมก็ เอาสะเดามาขยายพันธุ์ด้วยการเสียบข้างแบบนี้นะครับ เสียบข้างเสียบยอดตามที่ท่านเห็นเนี่ยครับ ก็มีอยู่ 4 ยอดนะครับ ที่ผมนำมาเสียบยอดไว้เนี่ยก็1 2 3 แล้วก็4ติดอยู่3ยอดนะครับ อีกยอดหนึ่งแห้งนะครับ ไม่ติดเพราะว่า ผม ไม่ได้เอาอะไรคลุมไว้เลยนะครับ ก็ใช้วิธีการเสียบแบบนี้เลย ก็คือ ตัดต้นตอให้เป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นต้นตอครับ ตัดออกครับ แล้วก็จะ ใช้วิธีการผ่าแผลนะครับ ผ่าแผลตรงนี้นะครับ ให้พอดีกับยอดพันธุ์ดีที่เราจะนำมาเสียบครับ พอผ่าแผลตรงนี้เสร็จแล้วก็เปิดเปลือกของ ต้นตอสะเดานี้ออกนะครับ ก็จะเอากิ่งพันธุ์ดีนี้มาเสียบลงตรงนี้เลย เวลาพันกิ่งครับ เราก็ใช้ การพันกิ่งแบบทั่วไปแบบเว้นข้อตาไว้เลยนะครับเนี่ย เป็นแบบเว้นข้อตานะครับ ผมใช้วิธีการ เว้นตาแตกไว้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเนี่ย ผมเว้นตรงด้านล่างเขาก็ออกด้านล่างครับ เว้นตรง ด้านบนไว้นะครับ ยอดตรงนี้เขาก็ออกจาก ด้านบนไปเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับเนี่ย ผมเว้นไว้ตรงนี้เขาก็ออกตรงนี้ ครับกิ่งพวกนี้ ก็มีอยู่กิ่งเดียวนะครับที่ไม่ติดครับ อันนี้ก็แห้งไปแต่ ทำ4ก็ติด3ครับ สะเดาเป็นพืชที่ขยายพันธุ์ง่ายนะครับ ท่านก็ลองดูแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็น เสียบยอดบนต้นตอที่ ปลูกไว้แล้วหรือเกิดเองแบบนี้ครับ หรือ ท่านจะเสียบข้างนี่ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ ทำง่ายกว่าฝรั่งเยอะครับสำหรับการขยายพันธุ์สะเดาไม่ว่าจะเป็นการ ตอนการเสียบยอดหรือว่าการเสียบข้างอะไรประมาณนี้ครับ ทำง่ายกว่าพืชชนิดอื่นครับ เพราะว่าสะเดานี่ครับเนื้อเยื่อพวกนี้ ก็ติดดีครับ สำหรับด้านบนนะครับลืมบอกไปสำหรับด้านบนเนี่ยนะครับ ท่านจะหาอะไรมาคุมไว้ตรงนี้นะครับ ด้านบนที่ตอเราตัดออกนี่ท่านจะหาพลาสติกมาคุมครับก็ได้ หรือว่าท่านจะปล่อยโล่งไว้แบบนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ สามารถที่จะ ปล่อยโล่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ติดเหมือนกันครับ ในการใช้เทปพันกิ่งก็ใช้เทปพันกิ่งแบบธรรมดานะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้เทปพันกิ่งแบบที่มีความยืดหยุ่นได้ดีพอสมควรนะครับ จะทำให้ อัตราการแตกยอดเนี่ยก็จะแทงยอดได้เร็วขึ้นครับ เพราะว่าถ้าเทปพันกิ่งยืดหยุ่นได้ดีเนี่ย เวลาเราพันกิ่งพวกนี้ก็จะ ไม่โดนบีบรัดมากเกินไปทำให้การไหลเวียนของน้ำของอาหารนี่ขึ้นสู่ยอดเวลาที่ เนื้อเยื่อของแผลนี่เข้าติดกันนี่ก็จะทำได้รวดเร็วแล้วก็เป็นปกติครับ เนี่ย การขยายพันธุ์สะเดาแบบนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ ท่านใดที่เคยทำหรือยังไม่เคยทำก็สามารถที่จะทำวิธีการนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ก็สามารถที่จะทำได้เลยนะครับ อายุของต้นนี้ไม่เป็นปัญหาแต่ว่าเราก็เลือก กิ่งที่เราจะทำเป็นต้นตอนี่ให้มี สีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กหรือกิ่งใหญ่เราก็สามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าเป็นกิ่งที่ แก่จนสีดำแล้วนี่ก็ ใช้ได้แต่อาจจะติดช้านิดนึงครับ แต่ถ้าเป็นกิ่งสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกิ่งเล็กหรือกิ่งใหญ่ก็ตามนี่ก็จะติดง่ายครับ ส่วนยอดที่เรานำมาเสียบนะครับ ให้ใช้ยอดพวกที่เป็น สีเขียวนี่จะติดดี แต่ว่าอันนี้ผมนำมาสาธิตนี่เป็นยอดที่เป็นสีน้ำตาลไปแล้วนะครับ อันนี้ ครับเป็นกิ่งยอดที่เป็นสีน้ำตาลไปแล้ว แต่ถ้าเป็นพวกสีเขียวนี่ ติด 100%แน่นอนครับ ถ้าเป็นพวกนี้ อันนี้เป็นกิ่งสีน้ำตาลก็ยังติดดีขนาดนี้ก็ แต่ละท่านก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ วิธีการนี้เป็นวิธีการที่ ขยายพันธุ์สะเดาได้ง่าย ๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่มากก็น้อย หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ